โหลสวัสดีครับ ก็เปลี่ยนคอมใหม่ครับ เปลี่ยนคอมครับ เพราะว่าคอมเก่า ไม่ไหวครับ นะฮะ เพราะว่าเปิดโปรแกรมแล้วเอ่อ map ไม่ขึ้นครับ ก็เลยเปลี่ยนคอมใหม่ ถ้าเกิดว่ากระตุกอีกอาจจะต้อง overclock การ์ดจอเครื่องนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งก็จะโชว์ว่า ขยันว่างั้นเถอะ โชว์ว่าตั้งใจทำมาให้ดูกัน ก็เปิดโปรแกรม UDK Editor ขึ้นมาเลยนะฮะ ใช้เวลา คอมผมก็ไม่ถึงกับแรงมากนะฮะ ก็พอพอไปได้ โอเค เปิดมาแล้ว รอโหลดทุกอย่างเสร็จนะฮะ ก็ ปิดไปเลย สองอันที่เด้งขึ้นมานะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยว โอเค เราจะ ไม่ต้องกดตามผมนะ เอ่อ ปกติจะกดไว้แล้ว ผมแอบเปิดมาแป๊บหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวลองเปิด Map ที่เขาทำเสร็จแล้วดูดีกว่า จะได้รู้สึกตื่นตื่นเต้นนิดหน่อย กด รูปแฟ้ม ลืมอธิบายให้ดู โอเค ก็ กดเปิดรูปแฟ้มขึ้นมานะฮะ แล้วก็ มันจะมาโฟลเดอร์นี้ก่อน แล้วก็เข้า example ไป แล้วก็ example map นะฮะ เดี๋ยวมาคลิกขึ้นมา รอโหลด โอเค ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะฮะ มี Map ของเขาขึ้นมาให้ดู ก็เดี๋ยวจะพาทัวร์นิดหนึ่ง ทีนี้คลิกขวาฮะ คลิกขวาค้างแล้วเราสามารถเลื่อนหน้าจอได้นะฮะ โอเค เลื่อนลงมาดูน้ำด้านล่างนิดนึงนะฮะ ก็มันจะเห็นจะเห็นว่าน้ำไหลอยู่นะฮะ โอเค เราหยุดน้ำไหลก่อน เพราะว่านี่เป็นการเหมือนยังไง เสียงแบบ real time ฮะ เออ ไม่ใช่ภาพแบบ real time ก็คือ ในฉากเนี่ย จริงๆแล้วมันเหมือนเป็น preview ไอ้ไอ้วัตถุที่เคลื่อนไหวได้นะฮะ จริงๆแล้วเราก็ปิดไปก่อนก็ได้ เพราะว่าอาจจะทำให้เอ่อถ้าเกิดแบบเราใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันอาจจะทำให้ lag ได้เวลาเราจะมา edit หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ดูด้านบนซ้ายมือนะฮะ เห็นปุ่มนี้ไหมฮะ real time หรือ Control ขีด อ่า Control R นะฮะ ก็กดปิดไปก่อนนะฮะ จะเห็นว่าน้ำจะหยุดไหลแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้ เอ่อ เรามาดูวิธีการควบคุมหรือว่าการดูในใน ใน Map ของเราเบื้องต้นแล้วกัน การ ดูการเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้ก็คลิกขวา จะเห็นว่าเปลี่ยนมุมมองกล้องได้นะฮะ โอเค ทีนี้ก็ ลูกกลิ้งเมาส์นะฮะ ซูมเข้าซูมออกนะ ทีนี้ก็อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ W A S D นะฮะ W A S D ถ้าเล่นเกมยิงหรืออะไรมาก่อนก็น่าจะพอรู้รู้อยู่แล้วนะฮะ W เดินหน้า S ถอยหลัง A เลื่อนไปทางซ้าย D เลื่อนไปทางขวานะฮะ ทีนี้ก็ลองคลิกขวาค้าง แล้วก็กด W หรือ A S D อย่างผมกด S ก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระนะฮะ หลังคาไม่ได้ทำไว้นะฮะ นี่ด้านข้างก็ไม่ยอมเก็บงานนะฮะ มาดูใต้ใต้ล่างก็ไม่ยอมเก็บนะฮะ โอเค เรากลับมาที่ห้องเดิมได้ ทีนี้เราจะลอง preview เราจะลอง view map นี้ขึ้นมาดูว่า พอสร้างออกมาแล้วเนี่ย พอเข้าไปเล่นแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ดูด้านบน มันจะมีหลายอันให้เลือกนะฮะ play in viewpoint เอาอันนี้ดีกว่า มันจะมีหลายอันนะฮะ บางอันจะ อันนี้เหมือนเริ่มเกมจริงๆเลย อันนี้ลอง play this level in an editor window ก็คือเล่นแบบมันจะสร้างหน้าต่างขึ้นมาให้เล่นนะฮะ คือเหมือนเอาไว้ test จริงๆ เอาไว้ test ซะมากกว่า ก็เล่นได้แหละ แต่เอาไว้ test มันจะไม่โหลดอะไรเยอะนะฮะ อันนี้จะมีปุ่มลงใน mobile หรือ iOS อะไรอย่างนี้อีก แต่ก็อันนี้ต้องสมัครก่อน อาจจะต้องเสียเงินนะฮะ ก็เลย ก็เลยไม่ไม่คิดว่าน่าจะกดตอนนี้ก็กดอันนี้ไปแล้วกันนะฮะ ก็รอโหลดไปจะขึ้นหน้าต่างนี้ อ่ะแต่เราสามารถเล่นเกมได้ อย่างที่เราต้องการ ตอนนี้ก็อยากจะบอกไว้ว่า อยากยิงอยากทำอะไรก็จัดไปเลยนะฮะตอนนี้เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ยิงอีกนานนะฮะ ก็ลอง test ดู ลองดูว่าโปรแกรมนี้มันเหมาะสำหรับคุณหรือไม่นะฮะ ถ้าไม่สะใจหรือภาพกากไป เอฟเฟกต์กากไปอะไรก็ไม่ต้องไม่ต้องเรียนรู้หรอกครับ มันคงกากไปแล้วครับคุณก็อยากยิงอะไรตอนนี้ก็รีบยิงไปเลยนะฮะเราลองอะไรวะลองอะไรก็ว่าไปเย่เฮ้ยเห็นตัวอะไรวะเปิดดิ เปิดดิ เอ้า เห็นตัวอะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะก็ลองดูระบบเกมแล้วกันว่ามันพอมันเหมาะ มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่หรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องเรียนอย่างที่บอกนะไม่ต้องเรียนรู้อะไรลองยิงถังอะไรดูว่าการกระเด้งอะไรของมันเป็นยังไงลองต้องอันนี้ต้องกด E นะฮะวางระเบิด เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ระเบิดเขาหน่อยก็เลยนั่นแหละมีฉากให้ดูด้วย อะไรอะ First Blood หรือ First Blood นะไม่รู้ จริงๆเขาคงกะให้จบแค่นี้แหละมั้ง นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สอนการเอ่อคีย์การเลื่อนตำแหน่งอะไร ปรับมุมกล้องอะไรใน แผนที่ที่เราทำอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเริ่มสร้าง พื้นสร้างอะไร บ้างแล้วนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็คงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมสมัครเอ่อเอ้ย อย่าลืมสมัคร สมาชิก channel ผมใน YouTube ด้วยนะฮะ นั่นมัน